สวัสดีครับคุณผู้ชม ช่วงนี้ก็เข้าสู่บรรยากาศการเปิดเทอมของน้องๆหนูๆหลายคนกันแล้ว หลายๆโรงเรียนก็เปิดการเรียนการสอนกันไปบ้างแล้วนะครับ และสำหรับวันนี้รายการที่นี่นครระยอง จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับโรงเรียนต่างๆ ในเขตเทศบาลนครระยองของเรา เพื่อเป็นการต้อนรับช่วงเปิดเทอมของน้องๆ และเพื่อเป็นพื้นฐานให้กับผู้ปกครอง ได้ใช้ในการตัดสินใจนำบุตรหลานเข้ามาศึกษาต่อในระดับชั้นต่อไป และได้รับทราบถึงโครงการและกิจกรรมต่างๆ ของแต่ละโรงเรียนอีกด้วยครับ และในวันนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปที่โรงเรียนวัดลุ่มมหาชัยชุมพล หรือที่เรียกกันสั้นๆว่าทอสีนั่นเองครับ สำหรับโรงเรียนวัดลุ่มตั้งอยู่บริเวณวัดลุ่มมหาชัยชุมพล พระอารามหลวง ซึ่งเป็นโรงเรียนที่เปิดการเรียนการสอนสองระดับด้วยกันนะครับ นั่นก็คือระดับก่อนวัยเรียน และระดับประถมศึกษา ซึ่งวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมดีๆที่ทางโรงเรียนวัดลุ่มมหาชัยชุมพลได้จัดขึ้น นั่นก็คือกิจกรรมสวนผักลอยฟ้า ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับ ทางโรงเรียนได้ปลูกผักโดยไม่ใช้ดินครับ โดยขั้นตอนแรก ทางโรงเรียนได้ทำการตรวจสอบรอยแตกร้าวของอาคารเรียนต่างๆ พร้อมกับปรึกษาเจ้าหน้าที่จากกองช่างเทศบาลนครระยองของเรา ให้คำนวณน้ำหนัก โครงสร้างพื้นฐานของอาคารในการรับน้ำหนักของวัสดุและอุปกรณ์ ในการที่จะไปปลูกผักบนดาดฟ้าอาคารเรียน ขั้นตอนที่สองนะครับ ก็หาความรู้เกี่ยวกับการปลูกผักในกระถาง ปลูกผักโดยไม่ใช้ดิน โดยพาคณะครูและบุคลากรทุกคนไปศึกษาดูงานที่สำนักงานเขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร ที่โรงเรียนมีชัยพัฒนาที่พัทยา ศึกษาเอกสาร สอบถามผู้รู้ รวมถึงค้นหาความรู้จากทางอินเทอร์เน็ตเพื่อรวบรวมเป็นองค์ความรู้ไว้ก่อนนะครับ ส่วนขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนถัดไป ก็จัดหาวัสดุอุปกรณ์ในการปลูกผัก ติดตั้งระบบน้ำ โดยใช้งบประมาณจากเงินรายได้ของสถานศึกษาบางส่วน และเงินที่ได้รับจากการบริจาคจากสจเสรี โดยการลงมือลงแรงช่วยกันทำแปลงผัก ขนวัสดุและอุปกรณ์ขึ้นไปชั้นสี่ของอาคารเรียนหนึ่งซึ่งมีคุณครูบุคลากรทุกคน นักเรียน ผู้ปกครอง คนงานจากงานสวน กองช่างของเทศบาลนครระยองร่วมไปช่วยกันด้วยครับ ส่วนในขั้นตอนที่ห้า ขั้นตอนนี้ก็จะแบ่งพื้นที่ให้แต่ละห้องเรียนได้รับผิดชอบการปลูกพืชผักที่ตนเองสนใจ แต่ละสายชั้นจะไม่ซ้ำกันเลยนะครับ และทำการบูรณาการเรียนรู้ในหลักสูตรสถานศึกษาพอเพียงทุกสายชั้นครับ สำหรับกิจกรรมสวนผักลอยฟ้านั้นได้เริ่มต้นขึ้นมาตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปัจจุบันนี้นะครับสำหรับผลผลิตที่ได้แต่ละห้องก็จะส่งมอบให้แต่ละห้องนั้นดำเนินการบริหารจัดการกันเอง ส่วนของคุณครูพิเศษ ผู้บริหาร แม่บ้านภารโรงนั้นจะนำรายได้ไปมอบให้กับโรงเรียน นอกจากนี้นะครับ ยังกำลังทดลองเพาะเห็ดนางฟ้าจำนวนสองโรง โรงละหกร้อยก้อนด้วยกันเลยนะครับ ดำเนินการมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีผลผลิตออกมาจำหน่ายให้กับคณะครูและผู้ปกครอง รวมถึงบุคคลทั่วไปแล้วล่ะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ผอ.อุศนีเลื่อนลอยนะคะ ผอ.โรงเรียนเทศบาลวัดลุ่มมหาชัยชุมพลค่ะ ที่มาของโครงการสวนผักลอยฟ้าของโรงเรียนของเรานะคะ มีที่มาก็คือว่าเนื่องจากว่าการเรียนการสอนวิชากลุ่มการงานพื้นฐานอาชีพ ของเราไม่มีที่จัดการเรียนการสอนงานเกษตรค่ะ เนื่องจากว่าไม่มีพื้นดินเลย เราก็เลยเกิดแนวคิดว่าเราจะสอนวิชางานเกษตรของเด็กยังไง พอดีมีดาดฟ้าอยู่ ช่วงนี้ก็มีประเด็นว่าเออถ้าเรา มีพื้นที่ในการปลูกผัก สำหรับที่จะ มีชีวิตอยู่อย่างพอเพียงนะคะ เราก็เลยมีแนวคิดว่าถ้าเราปลูกผักแบบสวนผักคนเมือง มันน่าจะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนวิชางานเกษตรของเราได้ แล้วก็ปลูกฝังให้นักเรียนเกิดการ มีแนวคิดอยู่อย่างพอเพียงค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเรากำลังอยู่ชั้นด่านฟ้าสวนผักสวนผักแปลงลอยฟ้า ของโรงเรียนเทศบาลวัดมหาชัยชุมพลค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพันฤดีกุลทนนพรัตน์ค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงอโรชาจำรูนค่ะ พวกเราศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนเทศบาลวัดลุ่มมหาชัยชุมพลค่ะ
โดยแปลงแต่ละแปลงที่อยู่รอบตัวเรานี้เป็นของแต่ละสายชั้นค่ะ โดยพวกเราจะดูแลการดูแลรักษาโดยการขึ้นมารดน้ำทุกเช้าและหลังเลิกเรียนค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นศูนย์การเพาะเห็ดค่ะ ข้างในมีเห็ดเต็มไปหมดเลย เข้าไปดูกันนะคะ นี่คือเห็ดนางฟ้านะคะ ส่วนนี้กำลังเพาะปลูกอย่างดีเลยค่ะกำลังออกดอกที่สวยงาม
และนี่นะครับก็นับว่าเป็นกิจกรรมดีๆอีกกิจกรรมหนึ่งที่ทางโรงเรียนวัดลุ่มมหาชัยชุมพลได้นำเอาวิถีของชาวบ้านมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนในกลุ่มวิชาสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยีวิชางานบ้านงานเกษตรและหลักสูตรสถานศึกษาพอเพียงให้กับนักเรียนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดลุ่มมหาชัยชุมพล นักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดลุ่มมหาชัยชุมพลและนักเรียนโรงเรียนผู้ใหญ่วัดลุ่มมหาชัยชุมพล และยังส่งเสริมให้คณะครูบุคลากรนักเรียนผู้ปกครองรู้จักนำวิถีชีวิตแบบพอเพียงตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันตลอดจนเพื่อสร้างพื้นที่สีเขียวให้กับโรงเรียนและรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยครับ และอีกหนึ่งโรงเรียนที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมนั่นก็คือโรงเรียนเทศบาลวัดปากน้ำหรือที่เรียกกันสั้นๆว่าทหนึ่งนั่นเองครับสำหรับโรงเรียนเทศบาลวัดปากน้ำนั้นตั้งอยู่ที่ตำบลปากน้ำใกล้กับวัดสมุทรคงคาราม ซึ่งเป็นโรงเรียนที่เปิดการเรียนการสอนอยู่สองระดับด้วยกันนะครับนั่นก็คือระดับก่อนวัยเรียนและระดับประถมศึกษา และสองนะครับระดับประถมศึกษาครับ ในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมเด่นของทางโรงเรียนเทศบาลวัดปากน้ำนั่นก็คือโครงการเจ้าบ้านน้อยที่ดีครับ สำหรับโรงเรียนวัดปากน้ำนะครับได้รับเลือกให้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ด้านการท่องเที่ยวประจำจังหวัดระยองเลยนะครับซึ่งตั้งอยู่ใจกลางของเทศบาลนครระยองมีทำเลที่เหมาะสมเนื่องจากเป็นศูนย์กลางในการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ และมีชุมชนที่ให้ความร่วมมือและมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการได้ดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็จะส่งเสริมให้น้องๆนักเรียนที่มีความสนใจในทรัพยากรการท่องเที่ยวในท้องถิ่นของตนเองและเห็นความสำคัญของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวให้มีทัศนคติที่ดีต่ออุตสาหกรรมท่องเที่ยวเกิดทักษะกระบวนการเรียนรู้ในกิจกรรมการเรียนรู้ด้านการท่องเที่ยวรวมถึงนักเรียนจะสามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับไปปรับใช้ในการสร้างงานและสร้างอาชีพต่อไปได้อีกด้วยครับ และเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกับกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นได้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ด้านการท่องเที่ยวและโรงเรียนเทศบาลวัดปากน้ำของเราก็ได้รับงบประมาณจำนวน หนึ่งแสน บาทเพื่อใช้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ด้านการท่องเที่ยวขึ้นครับ สำหรับโครงการศูนย์การเรียนรู้ด้านการท่องเที่ยวได้จัดกิจกรรมเจ้าบ้านน้อยที่ดีเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับการเป็นเจ้าบ้านน้อยที่ดีมีทัศนคติที่ดีและมีความรับผิดชอบที่ดีพร้อมทั้งส่งเสริมความรักความหวงแหนบ้านเกิดโดยการรับสมัครนักเรียนที่มีจิตอาสามีความสามารถในการพูดเป็นผู้เล่าประวัติความเป็นมาในสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในจังหวัดระยองประกอบด้วยแม่น้ำระยองป่าชายเลน ทุ่งดอกดองดึงพระเจดีย์กลางน้ำ วัดปากน้ำสมุทรคงคารามและชายหาดแหลมเจริญ กลุ่มเจ้าบ้านน้อยที่ดีจะปั่นจักรยานไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในละแวกของโรงเรียนนะครับโดยจะมีคุณครูดูแลอย่างใกล้ชิดนักเรียนก็จะได้เรียนรู้สิ่งที่อยู่รอบตัวศึกษาวิถีชีวิตชุมชนและเกิดความรักความหวงแหนในชุมชนของตนด้วยครับ และเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาตัวแทนนักเรียนในโครงการเจ้าบ้านน้อยที่ดีได้เข้าร่วมประกวดโครงการเจ้าบ้านน้อยที่ดีระดับประถมศึกษารอบรองชนะเลิศระดับภูมิภาคตะวันออกตัวแทนนักเรียนได้แก่ เด็กชายนรวิทย์จงจินากูลชั้นประถมศึกษาปีที่หก เด็กหญิงธัญธรภูลสุขชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า และเด็กหญิงประวีนาพันจันทร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประถมศึกษาภาคตะวันออกอีกด้วยครับ และนี่นะครับก็เป็นกิจกรรมดีๆอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทางโรงเรียนเทศบาลวัดปากน้ำได้จัดขึ้นซึ่งศูนย์การเรียนรู้ด้านการท่องเที่ยวนั้นมีส่วนช่วยผลักดันในการท่องเที่ยวเชิงนิเวศให้กับท้องถิ่นของเราและเป็นแหล่งการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้กับเด็กเล็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปได้ไปสัมผัสกับธรรมชาติอันแสนรื่นรมและสวยงามโดยเฉพาะวิถีชีวิตของชาวประมงพื้นบ้าน และการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์แม่น้ำระยองและป่าชายเลน โดยมีแกนนำของกลุ่มอนุรักษ์แม่น้ำระยองและป่าชายเลน คอยให้ความรู้และเป็นจิตอาสาในการดูแลผืนป่าให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ดังเดิมครับ นอกจากนี้นะครับ ทางโรงเรียนยังมุ่งเน้นการสร้างองค์ความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติ ประเพณีของท้องถิ่น ตระหนักและเห็นคุณค่าความสำคัญของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ก่อให้เกิดการสร้างงาน สร้างอาชีพในอนาคต ปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และหวงแหนท้องถิ่น สามารถแนะนำแหล่งท่องเที่ยวในท้องถิ่น รวมทั้งปฏิบัติตนเป็นนักท่องเที่ยวที่ดี และยังเป็นส่วนหนึ่งในการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวในจังหวัดระยองอีกด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนรวิทย์ จงจีนากูลครับ กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงธัยธรภูลสุข ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งค่ะ
จากการที่เราได้ไปศึกษาเกี่ยวกับศูนย์การเรียนรู้ด้านการท่องเที่ยวประจำจังหวัดระยองนะครับ พวกเราได้ไปปั่นจักรยานไปป่าชายเลนนะครับ แล้วก็ไปสักการะพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวระยองนะครับ แล้วก็ได้ฝึกฝนให้เพื่อนๆแล้วก็น้องๆ ได้เป็นศูนย์การเรียนรู้ได้เป็นเจ้าบ้านน้อยที่ดีนะครับ แล้วเราก็ได้ไปเกี่ยวกับแหล่งเรียนรู้ด้านการท่องเที่ยวนะครับ ของจังหวัดระยองนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เจ้าบ้านน้อยของศูนย์การเรียนรู้ ด้านการท่องเที่ยว โรงเรียนเทศบาลวัดปากน้ำ ได้รับรางวัลชนะเลิศประกวดเจ้าบ้านน้อยที่ดีนะครับ
หลังจากนั้นนะคะ เมื่อวันที่ หก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พวกเราได้เข้าร่วมประกวดเจ้าบ้านน้อยที่ดีระดับประเทศค่ะ เราได้รับรางวัลชมเชยอันดับหนึ่ง หนูรู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญาดาถนอมถิ่น ตำแหน่งครูผู้ช่วยนะคะ วันนี้จะมาเล่าเกี่ยวกับที่มาของศูนย์การเรียนรู้ด้านการท่องเที่ยว ประจำจังหวัดระยอง ก็คือที่โรงเรียนเทศบาลวัดปากน้ำของเรานั่นเองนะคะ ศูนย์การเรียนรู้ด้านการท่องเที่ยวประจำจังหวัดระยองนะคะ ได้ก่อตั้งขึ้น เนื่องจาก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้น ในแต่ละจังหวัดนะคะ จังหวัดละหนึ่งโรงเรียนเท่านั้นนะคะ และโรงเรียนของเราก็ได้รับการคัดเลือกเนื่องจาก ที่ทำเลของโรงเรียนนะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยว ค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็เป็นที่สนใจของ ท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะ และหลังจากที่โรงเรียนของเราได้รับการคัดเลือกแล้ว ก็ได้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ด้านการท่องเที่ยวประจำจังหวัดระยองนะคะ และมีการจัดทำหลักสูตร มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในโรงเรียนค่ะ ค่ะสำหรับแหล่งการเรียนรู้นะคะ แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดระยองนะคะ ก็ประกอบด้วยแม่น้ำระยองนะคะ ป่าชายเลน พระเจดีย์กลางน้ำ วัดปากน้ำสมุทรคงคารามนะคะ ประมงพื้นบ้าน กลุ่มอนุรักษ์ป่าชายเลนและแม่น้ำระยองนะคะ ชายหาดแหลมเจริญ กลุ่มมัคคุเทศก์น้อย ทุ่งดอกไม้ประจำประจำจังหวัดนะคะ คือทุ่งดอกดองดึงนะคะ แล้วก็จะมีการชมหิ่งห้อยนะคะ โดยจะชมในโซนที่สามของป่าชายเลนนะคะ โดยมีการนำทางของคนในชุมชนหรือปราชญ์ชาวบ้านนะคะ ต่อมานะคะก็จะมีการล่องแม่น้ำระยองในวันเพ็ญเดือนสิบสองนะคะ จากบริเวณท่าน้ำ วัดปากน้ำสมุทรคงคารามนะคะ และล่องไปยังพระเจดีย์กลางน้ำค่ะ สุดท้ายนะคะ หอชมวิวและทางเดินธรรมชาติ ของบริษัทเอกชนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุจิราแฝงบุภาครูคศสองโรงเรียนเทศบาลวัดปากน้ำค่ะ จะขอพูดถึงกิจกรรมในศูนย์การเรียนรู้ด้านการท่องเที่ยวโรงเรียนของเรานะคะ กิจกรรมเด่นๆก็จะมีกิจกรรมมัคคุเทศก์น้อยหรือเจ้าบ้านน้อยค่ะ โดยที่นักเรียนก็จะเป็น ตัวแทนไปแนะนำศูนย์การเรียนรู้ต่างๆ ที่อยู่ในเทศบาลนครระยองของเรานะคะ ยกตัวอย่างเช่น ป่าชายเลนนะคะ ก็จะมีการปั่นจักรยานไปสู่ป่าชายเลนนะคะ แล้วก็มีการเยี่ยมชมสักการะ พระคู่บ้านคู่เมืองค่ะ วัดป่าประดู่ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็จะมีการ ฝึกสอนให้นักเรียนเป็นเจ้าบ้านที่ดีค่ะ กิจกรรมปั่นสู่ป่านะคะ ก็จะเป็นนักเรียนที่เป็น เจ้าบ้านน้อยนะคะ ก็จะนำเพื่อนๆหรือน้องๆนะคะ ไปที่ป่าชายเลนค่ะ เพื่อศึกษาธรรมชาติ ระบบนิเวศของป่าชายเลนค่ะ กิจกรรมที่สองถัดมานะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมสักการะคู่พระคู่บ้านคู่เมืองค่ะ ก็จะพา นักเรียนนะคะ ไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระคู่บ้านเมืองนะคะ เพื่อเป็นการเรียนรู้ค่ะ แล้วก็ มีการ เรียนนะคะในห้องเรียนที่เป็น แหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมได้ทราบถึงกิจกรรมเด่นๆของทางโรงเรียนในสังกัดเทศบาลทั้งสองแห่งกันแล้วนับว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่ทางโรงเรียนได้จัดขึ้นไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสวนผักลอยฟ้าที่ส่งเสริมให้น้องๆนักเรียนได้เรียนรู้ถึงวิถีชีวิตแบบพอเพียงผ่านหลักสูตรการเรียนการสอนของทางโรงเรียนวัดลุ่มมหาชัยชุมพลและกิจกรรมเจ้าบ้านน้อยที่ดีเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้เด็กนักเรียนได้กล้าแสดงออกและสำนึกรักบ้านเกิดของทางโรงเรียนเทศบาลวัดปากน้ำและสำหรับครั้งต่อไปนั้นรายการที่นี่นครระยองจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนนั้นอย่าลืมติดตามชมกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ